สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เด็กๆตระกูลทองมาส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ FC อีกแล้วค่ะ มายามเย็นต้องเป็นแบบไหนลูกฮะ มายามเย็นก็จะเป็นตะมุตะมิปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยแบบนี้ค่ะ ใช่ไหมลูกทองแท่ง ทองแท่งครับ ทองแท่งครับ หนุ่มจมูกด่างนะคะทองแท่ง อาตูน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 อุ้ยลูกสาวลูกสาวไปกินอะไรมาฮะไหนแม่ดูสิ แม่ดูสิลูกสาวแม่ไปกินอะไรมาลูก สตูนน้อยนะคะ นี่ไม่น้อยแล้วค่ะกลมกลมกิ๊กเลย เนี่ยค่ะแต่ละคน ก็จะตะมุตะมิแบบนี้ แม่กิ่งขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านที่สนับสนุน ค่าวัคซีนของเด็กๆมานะคะ กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญที่ได้เมตตาสนับสนุน ค่าวัคซีนของเด็กๆค่ะ ก็ แม่กิ่งนัดคุณหมอแล้วนะคะนัดคุณหมอวันที่4เนาะ วันที่4นัดคุณหมอให้มาฉีดวัคซีนให้กับเด็กๆค่ะ ยังไงก็ยังเมตตามาได้นะคะยังเมตตาเด็กๆมาได้ค่ะอย่าแกล้งกันลูก ยังขาดอีกนิดหน่อยค่ะยังไม่พอ สำหรับค่าวัคซีนเด็กๆแม่กิ่งก็เลยไปนัดคุณหมอวันที่4ค่ะ แต่ถ้าตามใบของเขาก็จะเป็นพรุ่งนี้ที่ต้องฉีดแต่ว่าไม่เป็นไรเลื่อนได้เนาะ คุณหมอบอกว่าเลื่อนได้ก็ให้กำลังเราพร้อมก่อน เอาไว้ให้กำลังเรากำลังทรัพย์เราพร้อมก่อนแล้วค่อยฉีดค่ะ ไงพ่อพ่อแม่เมตตาเด็กๆก็สนับสนุนมาได้ค่ะ สำหรับค่าฉีดวัคซีนรอบนี้เนาะ รักกันหยอกกันแกล้งกันบางกลุ่มก็ขึ้นไปนอนอยู่ข้างบนนะคะ บางกลุ่มก็ขึ้นไปนอนอยู่ข้างบน ช่วงนี้ก็ บ้านแม่กิ่งก็อัตคัดอยู่ค่ะเพราะว่า ไหนจะค่าวัคซีนลูกไหนจะค่าอาหารก็หมดเกลี้ยงเลย อาหารเปียกเด็กๆก็ไม่ได้กินมา2 วันแล้วนะคะ ก็ให้เขาแต่ว่าอาหารเม็ดก็ยังมีให้กินอยู่ก็ให้กินแต่อาหารเม็ดไปเนาะ อย่างน้อยก็ยังมีอาหารเม็ดให้พวกเขากินค่ะ นำชัย นำชัยนอนเฝ้าแม่นอนข้างแม่จะง้ำแต่แม่เนี่ยเราอะฮะ แม่นั่งอยู่ตรงไหนก็จะแบบอยู่กับแม่ตลอดเลยนะคะนำชัยหนุ่มผมแกะของเรา สตูลหลับแล้วนะคะ ดูท่านอนหลับ หลับอย่างสบายใจ หลับอยู่ตรงทางเดิน ใครเดินผ่านไปผ่านมา ข้ามไปข้ามมาเนี่ยค่ะ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อๆแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ